ผู้ชุมนุมในนามกลุ่มเสื้อแดงสุวรรณภูมิเรียกร้องขอความเป็นธรรมจากรัฐบาลหลังถูกบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือทอท.กล่าวหาว่าเป็นมาเฟียเรียกเก็บเงินค่าจอดรถในสนามบินสุวรรณภูมิจนถูกแจ้งความดำเนินคดี 18 คนได้รับการประกันตัวไป 4 คนทั้งที่บุคคลที่ถูกดำเนินคดีเป็นพนักงานของบริษัท Parking Management จำกัดซึ่งก็เป็นบริษัทที่ได้รับสัมปทานบริหารและเก็บค่าจอดรถสนามบินสุวรรณภูมิและทุกคนเป็นคนเสื้อแดงจึงมาเรียกร้องขอให้ช่วยเหลือในการไกล่เกลี่ยปัญหาพร้อมให้สอบถามไปยังผู้บริหารทอท.ว่ารู้เห็นเรื่องนี้หรือไม่
ล้วนแต่ เป็นคนเสื้อแดงต้องยอมรับความจริงว่า เป็นคนซึ่งกำลังตกงานจากการต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตย และไปขอรับจ้างทำงานเพื่อ ประทังชีวิตเลี้ยงดูครอบครัว และไม่ได้รับความเป็นธรรม เมื่อเป็นเช่นนี้ หลังจากที่บางส่วนได้รับการประกันตัวมาแล้ว เราเห็นว่า ไม่ได้รับความเป็นธรรมเนื่องจาก บริษัท Parking Management นั้น ได้รับการคุ้มครองจากศาลแพ่ง ให้เข้าไปทำดำเนินกิจการได้ต่อไป
ด้านนายจีรายุห่วงทรัพย์รองโฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าพรรคได้รับเรื่องนี้ไว้เพื่อช่วยเหลือดำเนินการให้โดยเบื้องต้นทางพรรคจะพูดคุยกับรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องและคงจะดำเนินการแก้ปัญหาให้ภายใน 7 วัน
ครับในฐานะที่พรรค เป็นพรรคของประชาชนนะครับแล้วก็รับเรื่องราวต่างๆอยู่เป็นประจำเคสกรณีนี้นะครับ ทางด้านของคณะกรรมการก็คงจะพูดคุยกับรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนะครับว่าตกลงแล้วเรื่องนี้เป็นอย่างไรต้นทางเป็นอย่างไรกลางทางเป็นอย่างไรและปลายทางเป็นอย่างไรเพื่อหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็จะเร่งดำเนินการ ให้เป็นไปด้วยความยุติธรรม ให้กับผู้ที่มาถูกร้องนะครับคณะกรรมการก็รับเรื่องไว้แล้วก็ส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ